Stikbot ครับ ชื่ออย่างเป็นทางการของเขาคือ Stikbot ครับของเล่นตัวนี้ มีเพื่อนหลายคนดูวิดีโอก่อนแล้วถามว่า อยากรู้ว่าชื่อมันเรียกว่าอะไรจะได้ไปหาข้างนอกบ้างอะไรแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า Stikbot ครับก็เป็นตัวที่ทั้งมือทั้งเท้าจะเป็นตัวจุ๊บแบบนี้ว่าติดกับพวกกระจกอะไรได้อย่างดีนะครับติดได้พวกอย่างทุกส่วนมากที่เป็นกระจกเป็นหน้าจอจะติดง่าย ถ้าเป็นอย่างอื่นบางทีมันจะไม่ค่อยติดไงเหมือนอย่างเงี้ยเห็นไหมหน้าจอรีโมทแอร์ติดนะครับแต่ถ้าเป็นตัวแบบพื้นที่มันไม่ได้เป็นเหมือนกระจกอย่างนั้นนะมันจะไม่ค่อยติดเห็นไหมมันจะไม่ค่อยอยู่นะครับพวกกระจกตรงนี้ติดหมดเลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นข้างในนี่ดู มันจะเป็นเหมือนเชือกที่ตึงมากๆครับทำให้เราสามารถปรับท่าทางเขาได้นี่จะชูแขนจะเอาลงจะขาลงขาขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับอยู่ที่การติดเราอาจจะติดนี่4ตัวเลยปึ๊บ ปึ๊บเห็นปะปึ๊บ ปึ๊บติดอย่างนี้ก็ได้หรือจะชูขาอะไรก็ได้หันหัวปรับอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย <laughs> ยกหกสูงอ่ะปึ๊บ ปึ๊บ เอ๊ะเอ๊ะตึงติดใกล้ๆกันหกสูงบีบอยได้หมดเลยเห็นไหมครับนี่แหละครับ Stikbot สนุกมากนะครับมีหลายสีหลายแบบนะครับบางร้านก็เป็นระบบสุ่มด้วยนะเรียกว่าเอาความการสุ่มเข้ามาใส่ด้วยนะครับแล้วเลือกได้บางร้านก็มีสีสันเยอะแยะสีเรียบสีเป็นชุดอะไรเงี้ยมีเครื่องแต่งกายอะไรเยอะแยะมากมายมันเยอะมากจริงๆนะครับลองดูมันเรียกว่า Stikbot นะครับเพื่อนๆไปหาก็หาที่อื่นได้นี่ครับเขียนตามนี้นะครับ Stikbot นะครับ ซึ่งผมหาตะกร้ามาให้แล้วเพื่อนๆสามารถจัดที่ผมถ่ายไว้ให้ขึ้นเลยก็ได้นะครับนี่ Stikbot เคยเล่นกันหรือยังสนุกน่าปลอดภัยด้วย